วันนี้ดาด้าจะมาแชร์ไอเดียการซักผ้าเวลามาแคมป์นะคะ JayDaGoAways สวัสดีค่ะ พี่เจและดาด้าเราสองคนนอนในรถใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายด้วยรถตู้ ทำงานไปด้วย เที่ยวไปด้วย ตะลุยไปทุกที่ค่ะ ค่ำไหนนอนนั่น เหนื่อยตรงไหนก็จอดพักนอนตรงนั้นนะคะ เป็นความสุขในแบบที่เรากำหนดเองค่ะ
หลังจากที่มีหลายคนถามนะคะ สงสัยว่าเวลาที่เรามา นอนในรถแบบนี้นะคะ แล้วเราไปซักผ้ากันยังไงนะคะ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวดาด้าจะพาไปตามติดว่า campervan อย่างเราซักผ้ายังไงนะคะ
เป็นคำถามที่เจอบ่อยๆในเพจของด้านะคะ ว่าเวลาเราไปแคมปิ้งเป็นเดือนเนี่ยเราซักผ้ากันยังไง วันนี้ดาด้าก็เลยจะมาแชร์ในส่วนของการซักผ้าแบบวิถี campervan กันค่ะ
ก่อนอื่นนี่คือเสื้อผ้ากองโตค่ะทุกคนที่เราใส่กันอันนี้น่าจะประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะคะประมาณนี้เราก็จะมาแยกเสื้อผ้ากันก่อน
อันดับแรกนะคะสำหรับด้าสิ่งสำคัญคือเราต้องแยกผ้าก่อนนะ ก็คือจะแยกพวกเสื้อชั้นในถุงเท้าใส่ถุงตาข่ายค่ะ แล้วก็จะเช็คว่ามีพวกกระดาษทิชชู่อยู่ในกระเป๋าไหมนะคะ แต่ว่าถ้าเจอเงินก็ถือว่าเป็นโชคดีของดาด้าค่ะ เคยมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่กระดาษทิชชู่เนี่ยติดอยู่ในเสื้อผ้านะคะ บอกตรงๆว่าเซ็งมากเพราะว่าเสื้อเป็นขุยแทบทุกตัวเลยค่ะ และดาด้ามีความลับที่จะบอกทุกคนด้วยนะคะ
ด้ามีโควต้าแค่หนึ่งกระเป๋าห้าม ห้ามเกินกว่าหนึ่งกระเป๋า <laughs> พี่เจบอก เพราะว่าเคยเอามาเยอะแล้วสุดท้ายแล้วมันก็เปลืองพื้นที่นะคะทุกคน
ก็นั่นล่ะค่ะ อย่างที่ว่าด้าเคยเป็นบ้าหอบฟางเอามาหลายชุดมาก สุดท้ายไม่ได้ใส่ค่ะ แถมเปลืองพื้นที่ก็เลยโดนจำกัดพื้นที่กันไปโดยปริยายนะคะ แต่สำหรับด้าก็ว่าดีค่ะ ทุกคนไม่ต้องคิดมากว่าวันนั้นจะต้องใส่ตัวไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ คือแค่เราเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ ง่ายๆเบาๆสบายๆ ไม่วุ่นวายดีค่ะ สำหรับการมาแคมป์ของด้าและพี่เจนะคะ คือเราสองคนเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้าขาวกันสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันยากต่อการดูแลนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าสีทึบๆ แล้วก็เป็นผ้าที่ไม่ต้องรีดค่ะ อารมณ์แบบสะบัดสะบัดก็ใส่ได้เลยประมาณนี้นะคะ ชีวิตง่ายขึ้นมากๆค่ะ หลังจากแยกผ้าเสร็จแล้วเราก็จะไปซักผ้ากันแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ซักผ้าของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคนว่าเราซักผ้ากันยังไง ใช่ค่ะ สถานที่ซักผ้าก็คือตามร้านสะดวกซักทั่วไปเลยนะคะ เราก็จะหาตามใน Google Map ค่ะว่ามีร้านสะดวกซักที่ไหนที่อยู่ใกล้เรา เราก็ไปตรงนั้นเลยค่ะ พวกน้ำยาซักผ้าหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เราก็เตรียมกันมาเองค่ะ ใส่ขวดน้ำง่ายๆแบบนี้เลย สะดวกต่อการพกพานะคะ เติมมาจากบ้านค่ะทุกคนประหยัดดี แล้วเราก็ทำการใส่ผ้าลงไปในถังซักนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกว่าผ้าเราเนี่ยประมาณกี่กิโลนะคะ ทุกคนราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ ใส่ผ้าในถังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปค่ะ ทุกครั้งที่เติมน้ำยานะคะ ด้าก็ต้องอ่านก่อนค่ะ เพราะว่าเคยมีประวัติใส่น้ำยาผิดช่องเลยค่ะทุกคน ร้านสะดวกซักแต่ละแบรนด์นะคะ เขาก็จะแบบช่องใส่น้ำยาเขาจะแตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้คือที่เจอมากับตัวนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำยาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการแลกเหรียญค่ะ คือบางแบรนด์บางยี่ห้อนะคะ เขาก็จะสามารถสแกนจ่ายได้เลย แต่ว่าบางยี่ห้อก็คืออย่างร้านเนี้ยค่ะ เราก็ต้องหยอดเหรียญเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าเราไม่มีเหรียญเขาก็จะมีบริการตู้แลกเหรียญแบบนี้ค่ะ สะดวกมากๆ ตู้นี้นะคะ ค่าบริการก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกค่ะ มีซักด่วนน้ำเย็นน้ำร้อน อย่างของด้าซักน้ำเย็นปกติเลยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราก็สามารถเลือกโปรแกรมที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะใช้เวลาในการซักประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างรอผ้าก็ทำงานไปด้วยค่ะ ทางร้านสะดวกซักเขาก็จะมีบริการโซนนั่งรอ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะ บางร้านเขาก็จะมีแม่บ้านคอยบริการพับผ้าให้เราด้วยนะคะ แต่ที่ด้ามานี่ไม่มีค่ะ หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ซักผ้าเสร็จแล้ว แล้วก็เอาผ้าออกจากเครื่องกันค่ะ ผ้าก็จะแห้งหมาดๆนะคะ แล้วเราก็จะไปทำวิธีสำคัญกันต่อนะ นั่นก็คือการนำผ้าใส่เครื่องอบค่ะทุกคน เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้เสื้อผ้าเราแห้งพร้อมใส่ค่ะ ร้านที่ด้ามาซักนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ บางร้านก็จะเริ่มต้นที่ที่ราคา สี่สิบ บาทนะคะ ก็แตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้เราก็มาจ่ายค่าบริการเครื่องอบผ้านะคะ ของด้าเลือกเป็น สิบหก กิโล ก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท สามารถเลือกอุณหภูมิได้นะคะ ว่าเราจะเอาอุณหภูมิสูงปานกลางหรือว่าอุณหภูมิต่ำค่ะ เขาก็จะมีข้อควรระวังนะคะ ว่าไม่ควรใส่อะไรลงไปบ้าง ใช้เวลาในการอบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าหยอดเพิ่ม สิบ บาทก็เพิ่มอีก ห้า นาทีนะคะ ใส่ผ้าทิ้งไว้นะคะ แล้วก็แอบไปเซเว่นมาค่ะ กลับมาก็ผ้าอบเสร็จพอดีเลย เราก็จะนำผ้าออกมาจากตู้อบนะคะ บอกเลยว่าร้อนมากๆค่ะทุกคน ด้าว่ามันดีตรงที่ว่าเราสามารถเพิ่มเวลาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าด้าเคยอบแบบปกติทั่วไปแล้วผ้าไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อผ้าของด้ากับพี่เจมันหนานะคะทุกคน ถือว่าเป็นความสะดวกมากๆนะคะ เวลาที่พวกเราออกทริปกันนานๆนะคะ ซักผ้าสะอาดระดับหนึ่งเลยค่ะทุกคน ส่วนอบผ้าก็แห้งแบบทันใจแบบพร้อมใส่เลยค่ะ พอเอาผ้าออกมาจากตู้อบนะคะ เราก็จะสะบัดแล้วก็เอามาผึ่งหลังรถก่อนค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าพวกเราใส่เสื้อผ้าแบบไม่ต้องรีดกัน วิธีนี้ก็จะทำให้เสื้อผ้าไม่ค่อยยับค่ะ คือเราต้องรีบสะบัดสะบัดตอนร้อนๆนี่แหละค่ะทุกคน คือด้าเคยขยุ่มไว้นะคะ แล้วผ้ามันยับยุยี่เลยค่ะ ทางร้านเขาก็จะมีตะกร้าไว้คอยบริการให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนการซักก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
แห้งแล้ว ทุกคนมันแห้งมากนี่ ก็คือพร้อมใส่
อ๋อ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพับผ้านั่นเองค่ะทุกคน จำได้ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งตอนด้าทำเพจนะคะ เขาคอมเมนต์มาว่าความสุขของคนเราเนี่ยความใหญ่ไม่เท่ากันค่ะ คุณได้ยืนตรงจุดที่เรียกว่าความสุขแล้วครับ ยินดีด้วยครับ สักวันผมก็ต้องไปยืนตรงจุดความสุขของผมเช่นกัน ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่านไปก็ถึงกับยิ้มไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปเวลามาเที่ยวแล้วก็นอนในรถนะคะ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะ มีทั้งกำลังใจแล้วก็เมนต์ที่แนะนำให้เราแก้ไขปรับปรุง ขอบคุณมากๆนะคะ พวกเราจะนำมาปรับให้เข้ากับสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ
และนี่ก็คือ คำถามที่คนถามว่ามานอนในรถซักผ้ายังไงนะคะ แล้วก็ซักที่ร้านสะดวกซักทั่วไปเลยค่ะ ใครมีคำถามอะไรสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วดาด้ากับพี่เจจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกรอติดตามชมนะคะ ฝากช่องน่ารักของพวกเราสองคน JayDaGoAways ด้วยค่ะ